เย้ได้กลับบ้านสักทีหลังเนี้ยปิดโควิดมาสองปีกว่า เลิกงานปุ๊บใครพี่ชายมารับเลยจ้าที่สนามบิน โอ้โห แอบมีฟ้าแลบด้วย ตอนนี้สองพี่น้องพร้อมแล้วจ้า ตอนนี้คือแบ่งงานกันทำนะครับทุกคนแม่กับพี่ชายก็ว่าส่วนผมก็เจาะนำรอไว้ก่อนเลย ตอนเจาะแรกๆก็จะเกร็งประมาณนี้นะครับผม หลังจากนั้นนะครับก็จะเป็นอย่างที่เห็นนะครับ งานก็จะเริ่มเร็วขึ้นเรื่อยๆนะครับผม เย้ เสร็จแล้วจ้า รั้ว ดี ไอ วาย ของบ้านเราก็จะออกมาประมาณนี้นะครับผม โดยที่เราก็จะแบ่งกันทำงานเนาะ ส่วนพี่สาวของเราไม่ค่อยถนัดงานช่างเท่าไหร่ก็จะเตรียมอุปกรณ์ เตรียมของจ่ายเงินและของกินจุกๆไว้ให้เราทำระหว่างทำงานกัน พอมองจากด้านนอกก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน ดูสวยเรียบร้อยกันฝนได้ด้วย เยี่ยมไปเลย ลองทำดูนะครับ